โอ้โหตอนนี้เพิ่งจะกลางเดือนเมษาเท่านั้นเองนะดูดิเนี่ยตอนนี้เที่ยงยี่สิบนาทีนะครับอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสครับอาทิตย์ละสามสิบแปดองศานะอุณหภูมิแวดล้อมแถวนี้นะโอ้ยมาดูอุณหภูมิด้านบนหลังคานี่เท่าไหร่อ่ะใช้เครื่องวัดยิงเลเซอร์ขึ้นไปผมนี่ เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบหกจุดเจ็ด องศานะครับผมไอ้จุดนึงจุดนึงปึ๊บ นี่ไอ้จุดนี้สี่สิบหกองศานะครับโอ้โหโดยเฉลี่ยอุณหภูมิบนหลังคานี้สี่สิบหกองศา อ๋อพอดีนึกขึ้นได้นี่ครับผม นี่ ผมเคยสั่งไอ้ตัวสปริงเกอร์สำหรับรดน้ำต้นไม้ตัวนี้มาอ่านี่ นอกจากจะเอาไว้ต่อสายยางนะครับแล้วก็วางรดน้ำต้นไม้หรือรดสนามยงสนามหญ้านี่ไงประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเลยนี่เอามาใช้งานได้อีกครับนี่เดี๋ยวเอาขึ้นไปทำเป็นสปริงเกอร์รดน้ำบนหลังคาครับผมเปิดให้เขาเอื่อยๆรดน้ำให้มันเย็นเราก็แค่เอาสายยางที่มีตัวหัวสวมเร็วแบบตัวเมียมาสวมเข้ากับตรงนี้ได้เลยครับสวมเข้าไปเลยสวมเข้าไปเลย ปุ๊บแค่นี้เองแล้วก็ขึ้นไปไว้บนหลังคาได้เลย ขึ้นไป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  โอ้อาจารย์เอ๋เดี๋ยวผมขึ้นมาแล้ว อ่า เราก็มันจะเป็นจะต้องปีนขึ้นไปให้มันอันตรายบนหลังคานะผมเราก็หาไม้ครับดันไป นะครับดันไป อ่าดันไปเออนี่ดันไปครับผมตามตำแหน่งที่เราต้องการครับอย่าปีนขึ้นไปเลยอันตรายเนาะ แล้วก็ร้อนด้วยบนหลังคาเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอ้สารพัดประโยชน์ดีเหลือเกินนะครับนอกจากจะเป็นสปริงเกอร์สำหรับรดน้ำต้นไม้รดน้ำสนามหญ้าแล้วครับนี่อากาศร้อนๆหน้าร้อนแบบนี้ก็เอามาช่วยผ่อนคลายครับผมลดอุณหภูมิความร้อนของหลังคาบ้านได้อีกด้วยนะผม <laughs> นี่สุดจริงครับแบบนี้เลยโอ้เดี๋ยวผมเปิดน้ำแค่ไม่ถึงครึ่งเองนะเพราะที่บ้านผมใช้ปั๊มน้ำนะครับเปิดน้ำแรงๆเลยครับผม นี่ถ้าเปิดน้ำแรงอู้กระเด็นมาถึงนี่เลย <laughs> นี่โอ้โห นี่อย่างที่บอกเมื่อกี้ผมเปิดแค่ครึ่งเดียวตอนนี้เองบ้านผมใช้ปั๊มน้ำนะอ่าเบาลงครับเหลือครึ่งเดียวพอแล้ว อ่าแล้วก็เปิดเบาๆครับเบาเอื่อยๆลงไปครับผมเรามาดูอุณหภูมิหลังจากที่ติดตั้งสปริงเกอร์บนหลังคาแล้วฟังเสียงฟังเสียง แต่เปิดเบาเปิดแรงแค่ไหนก็สุดแท้แต่ผมเปิดอยู่ประมาณสักเกือบเกือบครึ่งไม่ถึงครึ่งดีนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูอุณหภูมิกันก่อนที่จะติดตั้งสปริงเกอร์นะอุณหภูมิตอนนั้นรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบหกองศากว่าๆนะครับอ่ะทีนี้อ่ะเรายิงดูครับผม ปึ๊บนะ เห็นไหมสามสิบห้าจุดสององศาเห็นไหมครับผมลดลงมาตั้งโอ้ประมาณสิบองศาเลยนะโอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ประมาณเหมือนกับเหมือนมีฝนตกโปรยๆมันก็ทำให้อุณหภูมิลดลงนั่นเองนะครับ เห็นไหมว่าสารพัดประโยชน์เลยสำหรับสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้ครับถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ใช้ติดตั้งบนหลังคาแบบนี้เราก็เอาไปเสร็จแล้วเราก็ไปรดน้ำต้นไม้ไปรดน้ำสนามหญ้านู่นสารพัดประโยชน์ครับผมอ่ะไปขอบคุณครับผมสวัสดีครับไป